อร่อยหอก อร่อยหอกมื้อนี้นะฮะเราจะลงเรือกันที่โฮจิมินห์นะฮะเรือรออยู่แล้วนะฮะชื่อเรือว่า ไซกอนใส่ก่อนได้เปรียบ <laughs> คืออาหารเสิร์ฟมาปุ๊บใส่ก่อนได้เปรียบโว้ยไม่ใช่ใส่ก่อนก็คือไส้งอนนั่นแหละหรือว่าปัจจุบันที่หลายคนคุ้นเคยกันก็คือโฮจิมินห์โอเค เดี๋ยวคงต้องถามชาวคณะนะฮะว่าหิวยังครับ
หิวแล้ว
หิวแล้วเขาบอกว่าให้ลงเรือใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบ <laughs> โอเคไปใส่ก่อนกัน จริงๆมองทางขวามือนะฮะเรือใหญ่มาก เอลิซ่าน่าลงแต่เขาบอกว่าให้เราลงใส่ก่อน เลย ไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวผมจะถามเขานะฮะว่าจำผมได้ไหมว่ามาจากเมืองไทยเนี่ยเป็นพิธีกรจากรายการอะไร
เอ่อ เที่ยวหาหอกป่ะ
เห็นไหมคนเวียดนามยังดูเลยกำเมิน กำเมินกำเมินรายการเรามีคนดู <laughs> จริงๆเตรียม <laughs> อายว่ะ อะไรหองมื้อนี้นะฮะต้องบอกว่าอาหารเรามาแบบพิเศษมากเพราะว่าเราลงเรือนะครับเรือมีสามชั้นเราเป็นผู้ดีอยู่ชั้นหนึ่งก็คือล่างสุดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรือจะออกนะครับแต่ตอนนี้ขอแนะนำเมนูแต่ละอย่างก่อนแล้วกันนะครับนี่จานนี้นะครับเขาเรียกว่า กุ้งพันอ้อยหรือว่าภาษาเวียดนามนะฮะคือเติมหลวยบ้านเราเนี่ย ตรงที่ตัวพันอ้อยเนี่ยจะใหญ่ฮะแต่บ้านเขาเล็กกว่านี้นะครับมาที่จานนี้ฮะเขาเป็นภาษาเวียดนามบอกว่ากาคอสากาคอสาคือไก่ต้มเค็มเดี๋ยวเจอกันว่าจะเค็มขนาดไหนฮะขยับมาที่อันนี้ครับ เป็นเต้าหู้ฮ่องกง ชื่อของเวียดนามก็คือ เต่าหูฮ่องกงนะฮะ คล้ายๆกับเต้าหู้ซอส อ่ออีกหนึ่งจานครับอันนี้เป็นยำสายบัวชื่อเวียดนามคือก๋อยเงาะเชงนี่ และหนึ่งจานสุดท้ายนะครับก็คือจานนี้ครับเป็นปลานะครับเป็นปลาทับทิมนึ่งชื่อเวียดนามคือกาห่มหับนะฮะนี่คือทั้งหมดที่เราจะอร่อยกันกับช่วงเวลาของอร่อยหอกตอนนี้รู้สึกว่า ลูกทิพย์เราเริ่มหิวแล้ว ตอนนี้ชาวคณะของเรานะฮะพร้อมจะอร่อยกันแล้วนะฮะกับมื้อค่ำสุดพิเศษนะฮะกับการล่องเรือไส้ก่อนหรือว่าเรือไส้งอนนะครับผมก็ต้องขอบคุณครับกับซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานีนะครับพร้อมทั้งแอนเนซี่ครับพาสต้าคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลีนะครับรวมถึงเสื้อผ้าพิธีกรนะครับจากไฮบริดหาซื้อได้นะครับหลายสาขาทั่วกรุงเทพแต่ผมเนี่ยขาประจำครับอยู่ที่ชั้นสามของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับรวมทั้งหนังสือดีๆนะครับจากดีพลัสไกด์เที่ยวตามใจไปทั่วโลกนะครับและติดตามรายการเราได้นะครับทุกๆสัปดาห์กับรายการเที่ยวหาหอกป่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมจะอร่อยกันแล้วนะครับวันนี้หอกเสือลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อร่อยหอก
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต